อรุณสวัสดิ์ธรรมะ การกระทำเดียวกัน สามารถเป็นได้ทั้งบุญและบาป ในเวลาเดียวกันได้หรือไม่ จงฟังเรื่องนี้เถิด มีภิกษุอาพาธรูปหนึ่ง เพื่อนภิกษุกลุ่มแรกได้เข้าไปช่วยกันดูแล ทั้งนวดเฟ้น ทั้งป้อนยา ด้วยจิตเมตตาอย่างแท้จริง หวังเพียรให้เขาหายดี แต่แล้วภิกษุไข้รูปนั้นก็ได้มรณภาพลง เราตัดสินว่าภิกษุกลุ่มแรกนั้นไม่ต้องอาบัติ เพราะการกระทำของพวกเธอเกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์ ในอีกกรณีหนึ่ง สถานการณ์เหมือนกันทุกประการ ภิกษุอีกกลุ่มได้เข้าไปดูแลภิกษุไข้ ทำเหมือนกันทุกอย่าง นวด ป้อนยา แต่ทว่าในใจของพวกเธอนั้น กลับซ่อนความประสงค์ร้าย ปรารถนาให้เขาตาย และเขาก็ตายลงเช่นกัน เราตัดสินว่าภิกษุกลุ่มหลังนี้ต้องอาบัติปาราชิก ซึ่งเป็นบาปหนักที่สุด อะไรคือเครื่องชี้ขาด การกระทำภายนอกหรือผลลัพธ์ล้วนไม่ใช่ สิ่งเดียวที่ตัดสินบาปบุญนั้น คือเจตนาที่ซ่อนอยู่ในใจ ดังนั้น จงอย่าเพียงแต่มองการกระทำของตนแต่เพียงภายนอก แต่จงหมั่นสำรวจลึกลงไปในใจเสมอ ว่าสิ่งที่เจ้ากำลังทำเกิดจากความรัก หรือเกิดจากความชัง เพราะนั่นคือตราชั่งที่เที่ยงแท้ที่สุด ที่แม้แต่ตัวเจ้าเองก็มิอาจหลอกลวงได้ ขอแสงสว่างแห่งปัญญาจงอยู่กับเจ้า การเดินทางสู่ความสงบยังไม่สิ้นสุด จงติดตามเรา เพื่อก้าวเดินไปพร้อมกันในตอนถัดต่อไปเถิด